สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการซ้อสั่งลุย รายการที่จะมาติดตามเราอาเฮียทั้งหลายที่ได้รับภารกิจจากอาซ้อให้เข้าร่วมการแข่งขัน CBR 300R Thailand Dream Cup 2015 วันนี้แขกรับเชิญของเราก็คือเฮียถึก จากทีมถึกท่าข้ามสวัสดีค่ะเฮียถึก แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับเฮียถึก เราตามไปดูการเตรียมทีมถึกท่าข้ามกับคุณธงชัยก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจ๊ป่องเขาสั่งมาให้มาดูมาตรวจสอบว่าซ้อตุ๋ยเขาสั่งมาว่ายังไงบ้าง
ครับผม
ผมชอบไปนะครับ8 ริ้ว8 ริ้วนี่นะ รู้มาจากคนข้างหลังนู้นเลยว่าทำไมเขาถึงชื่อ8 ริ้ว8 ริ้วคือปลามันตัวใหญ่มากบ้างที8 ชิ้นเลยเขาเรียก8 ริ้วปลาช่อน นั่นก็คือ ฉะเชิงเทราครับ ผมไปฉะเชิงเทราผมชอบมาผมชอบไปแข่งเรือกับเฮียถึก ตาถึกท่าข้ามเนี่ยเฮียสมชัยเนี่ย จากเรือนี่นะเฮียถึกมาเป็นรถแล้วเนี่ย ถึกท่าข้ามนะครับ ไปฉะเชิงเทรานอกจากไปไหว้หลวงพ่อโสธรแล้วต้องไปที่สมชัย8 ริ้วมอเตอร์นะครับตอนนี้ Honda CBR 300R Honda Thailand Dream Cup มาแล้วนะครับสำหรับเฮียถึกแล้วก็ซ้อตุ๋ยนี่เขาสั่งมา ว่าอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่า ซ้อสั่งมาว่าไงบ้างมาดูที่ช่างไก่ สองคนนี้แปลกนะถามว่าใครเป็นหัวหน้าช่างไม่มีหัวหน้าน่ะเสมอภาคประชาธิปไตย
ใช่ครับ
ว่าไง
ป๋าสมชัยประชาธิปไตยครับแค่ตึก ช่วยกันเต็มที่ครับ
ทันสมัยไม่ประชาธิปไตยทันสมัยนะ
ครับผมทำสมัยครับ
ยังไงซ้อตุ๋ยว่ายังไงบ้าง
น้องซอสว่าไงมามั่งสั่งมา
ก็กำชับมาว่าทำให้ดีที่สุดครับในสนามนี้ครับและทุกๆสนามครับ
แล้วเป้าล่ะเขาสั่งมาว่าตั้งเป้าไว้แค่ไหน
ก็ ตั้งเป้าก็คือว่าทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับ
ทำผลงานให้ดีที่สุด
ครับผม
เดี๋ยวเรื่องผลงานเดี๋ยวเราต้องไปถามนักแข่งนะครับว่านักแข่งเนี่ยเขาคิดว่าเขาจะ
ครับผม
ทำตัวเขาถึงไหนอ่ะเรามาคุยกับน้องชื่ออะไรครับ น้องกบ คราวที่แล้วเราคุยกันทีแล้วนี่น้องกบเนี่ยยังไงล่ะตอนนี้ ซ้อ เขาสั่งหัวหน้าช่างทั้งคู่มาแล้วเราเนี่ยนะเป็นคนขี่เราคิดว่าเราจะทำยังไงดีที่จะเป็นไปตามเป้าที่ซ้อตุ๋ยสั่งมา
อ๋อลุยอย่างเดียวครับสู้อย่างเดียวครับตอนนี้ใจ สู้ครับ สู้เต็มที่ครับ
ใจสู้อย่างเดียวจะไหวเหรอ ฮะ
<laughs> ครับไหวครับ
ไหวไหม ไหวไหว
รถแข่งน่ะไหวไหมรถน่ะ
รถตอนนี้พร้อมแล้วครับ เซตรถเมื่อวานนี้ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่า อีกทีเซตอีกทีหนึ่งพร้อมแล้วครับเต็มที่ครับ
เซตเมื่อวานไม่ค่อยดีวันนี้เซตอีกทีหนึ่งเมื่อคืนนี้ไปเซตกันมาเซตกันแถวฉะเชิงเทราเอาละประเดี๋ยวเราต้องรู้กันนะครับตอนนี้ ดูซิว่า เมื่อเราตั้งเป้าไว้เราจะทำให้ดีที่สุดเนี่ยนะ อะไรคิดว่า เราเกิดความมั่นใจในการที่เราได้คล่อมอาน CBR 300R ตัวนี้
อ๋อครับก็
มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
เชื่อเป็นทีมงานช่างของเรา
เชื่อครับ ทีมงานช่างทุกคนเขา
สมรรถนะรถเป็นยังไง
รถเนี่ย ตอนนี้นิ่งหมดแล้วครับตอนนี้รถเซ็ตรถมาได้โอเคแล้วครับ
รถ standard เนี่ย Honda CBR 300R standard ที่ยังไม่ทำแข่งเนี่ยดีไหม
ดีครับเดิมๆก็ดีอยู่แล้วครับ
มันอยู่ที่ช่างแล้วใช่ไหมเดี๋ยวก่อนจะไปคุยเรื่องช่าง ฟิตร่างกายหรือเปล่า
ฟิตครับอยู่บ้านก็ฟิตทุกวันครับเช้าเย็นเช้าเย็นเลยครับ
อยู่บ้านฟิตเนี่ยไม่เคยได้ยินนะอยู่บ้านฟิตแสดงว่าที่บ้านมีเครื่องมือออกกำลังกายเหรอ
ครับก็มีวิ่งบ้างเล่นฟิตเนสบ้างครับ ครับ
แล้วมีใครเป็นเทรนเนอร์สำหรับฟิตเนส
ไม่มีครับไปคนเดียวเลยครับ
อาหารซอตุ๋ยให้อาหารดีไหมหมายถึงว่าไม่ได้เลี้ยงหมูนะเลี้ยงนักแข่งนะ อาหารเนี่ยคิดว่าครบหมวดหมู่ไหมที่เราได้ โภชนาการเข้าไป
โอ้ครบเลยครับทุกอย่างเต็มที่ทุกอย่างเลยครับ
หมูเห็ดเป็ดไก่
ครบทุกอย่างครับ
หมูเห็ดเป็ดไก่ครบหมดเลย เครื่องดื่มบำรุงกำลังดื่มหรือเปล่า
ดื่มครับ
นอนวันละกี่ชั่วโมง
อ๋อ2 ทุ่มก็นอนแล้วครับ2-3 ทุ่มก็นอนแล้วครับ
ตื่นกี่โมง
ตื่นมา6 โมงตี 5 6 โมงอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับ8 ชั่วโมงในการพักผ่อนนะครับออกกำลังกายนะครับก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะเอาละตอนนี้ พอจะ รู้แล้วนะครับว่าซอตุ๋ยเนี่ยเขาสั่งมาสั่งผ่านเฮียถึกสั่งผ่านช่างไก่สั่งผ่านทุกคนมาเลยตอนนี้เรามาดูแล้วเราพอจะทราบแล้วว่า กบนะ เขา ความพร้อมร่างกายเขาเนี่ยกบเขาได้ขนาดไหนนะครับผมก็เชื่อว่าก็คงจะพร้อมคนหนึ่งแหละถึงแม้ว่าจะไปออกกำลังกายด้วยตัวเองก็ตามนะครับก็ต้องถามช่างไก่นะครับคือช่างทั้งสองแหละว่าเราเนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบความรับผิดชอบสูงทีเดียวเพราะว่า เราต้องสร้างความหมายให้กับเด็กได้แล้วต้องสร้างความมั่นใจกับรถแข่งตัวนี้ อยากจะทราบว่าช่างทั้งสองเนี่ย มีใครฝึกสอนมีใครบอกทริคต่างๆอะไรมีไหม
มีครับมีครับ อันนี้ตอบด้วยความจริงนะครับว่าผมมีพี่เลี้ยงผู้ที่อยู่เบื้องหลังอีกหนึ่งท่านที่คอยแนะนำ การปรับแต่งรถการจูนรถการอะไรให้ครับเพราะลำพังพวกผมเองผมมาจากเด็กในคลองครับแข่งตะเรือครับแต่ผมมีพี่เลี้ยงครับแนะนำเราได้ไหมครับพี่เลี้ยงผม
ไหนอ่ะ โอ้
ครับผมนี่ครับ
เอาเราไปหาเขาเลยเราไปหาเขาดีกว่า
เป็นพี่เลี้ยงผมครับ
เราไปหาเขาดีกว่าเนี่ยโอ้โหเนี่ยนกกับกบเนี่ยอยู่ด้วยกันคนนี้ชื่อนกนะฮะคนนั้นชื่อกบกบที่คนขี่นะนกเป็นต้องบอกว่าทั้งนั้นต้องอยู่เบื้องหลัง
ตัวจริงครับ
เบื้องหลังในที่นี้นะครับถ้าพูดถึงว่าคุณรัชตะวโรกรนี่พ่อติงโน้ตนะพูดง่ายๆพ่อติงโน้ตนั่นแหละครับไอ้ติงโน้ตนี่ใครอ่ะ
ทิ้งโน้ตก็ลูกพี่ผมครับตอนนี้
โอ้โหติงโน้ตเป็นลูกพี่ใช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 ่
ครับผม
โอเคจริงๆแล้วเนี่ยนะช่างนกก็มีซ้อมเหมือนกันนะซ้อสั่งให้มาลุยหรือเปล่าเนี่ย
ครับครับก็ซ้อสั่งเต็มที่อยู่แล้วครับเพราะว่าเขาบอกว่าออกจากแปดริ้ว
โอเค
พกหลวงพ่อโสธรมาต้องสู้เขาทุกคนครับ
ออกจากแปดริ้ว
นะ
ต้องพกหลวงพ่อโสธรมาทุกคนเพื่อจะสู้แล้วถ้าวันไหนเกิดลืมมาพระมาทำไงอ่ะ
ครับ นะ ผมมาติดตัวตลอดอยู่แล้วครับ ครับ
แหมของพันนี้นะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
ครับ
พกหลวงพ่อโสธรมาเสียนกนี่ให้หลวงพ่อโสธรกับผมนะครับหลายองค์แล้ว
ครับ
ทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่เลยปฏิไรครับนอกจากได้หลวงพ่อโสธรมาแถมได้ปลาแปดริ้วกลับมาอีกด้วย
ครับ
ตอนนี้เราไปฝึกเขายังไงนะสอนสองคนนั้นยังไง
ก็ ฝึกอันดับแรกเลยก็คือสอนให้เขาออกกำลังกายก่อน พอออกกำลังกายเสร็จก็ สอนท่าแห้งก็คือบนบกนี่แหละแล้วก็มาเรียนรู้ในสนามจริงที่ไทยแลนด์เซอร์กิตนะฮะก็ สอนก็คืออันดับแรกให้เขาขี่ด้วยตัวเขาเองฮะ
ชักเมื่อยชักเมื่อยขอนั่งหน่อย
ให้ได้ก่อน ครับ
เมื่อยแล้วนั่งหน่อยนั่งหน่อย
ก็คืออันดับแรกเนี่ยเราให้เขาขี่ ด้วยตัวเขาเองเนี่ย ให้เขาปล่อยตัวเขาให้หมดก่อน แล้วเราก็ไปดูว่าจุดที่มันขาดมันอยู่ตรงไหนตรงไหนแล้วก็กลับมาเรียนบนที่แห้งอีกทีหนึ่งแล้วค่อยกลับไปแก้ในสนามใหม่นะซึ่งในสนามไทยแลนด์เซอร์กิตเนี่ย จะเป็นแต่ละโค้งแต่ละโค้งเนี่ยมันถ้าพูดว่าชีวิตมันคนละชีวิตในแต่ละโค้งในแต่ละลาย มันจะครบทุกรสชาติเลย มีโค้งแคบโค้งกว้างบางโค้งต้อง drift อะไรเงี้ย อันนี้ว่าถ้าร่างกายเขาพอเนี่ยมันก็จะสอนเทคนิคสูงไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้นะอันนี้ว่ากบเนี่ยเขาเป็น นักแข่งที่ แข็งแรงออกกำลังกายเก่งแล้วก็ ขี่ได้ง่ายนะก็มีที่หนึ่งที่สองอยู่เรื่อยๆครับ
ตอนนี้พูดถึงนักแข่งนี้อยากจะรู้เพราะว่ามันไม่ใช่เฉพาะตัวนักแข่งเองนะแต่เมื่อทีมช่างเนี่ยทีมช่างมีความสำคัญนะเราเทรนเราฝึกช่างยังไง
ครับก็ ช่างเนี่ยอันดับแรกเลยก็ ที่มาที่ไปอย่างเช่นว่าทำตรงนี้ได้อะไรทำตรงนี้เสียอะไรทำไมต้องทำตรงนี้ ทำความเข้าใจ จุดเริ่มต้นของตัวรถก่อน ว่าทำไมต้องเปลี่ยนสเตอร์ทำไมต้องเปลี่ยนท่อทำไมต้องไล่แมปไฟอะไรประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวจะออกไปซ้อมใช่ไหม
ครับครับ
กำลังจะออกนะเดี๋ยวเราไปดูที่เขากำลังจะออกไปแล้วครับเดี๋ยวไปดูไปให้กำลังใจเจนต้องไปให้กำลังใจเด็กหน่อย ก็ต้องบอกว่าบุคลากรนะครับ บุคลากรทีมแข่งก็ต้องมีอย่างนี้นะครับต้องมีโค้ช มีเทรนเนอร์ถึงจะประสบความสำเร็จนะครับนี่ก็คือ Honda CBR 300R Honda Thailand Dream ครับสำหรับทีมถึกท่าข้ามสมชัย8ริ้วมอเตอร์ ฟิตให้พร้อมซ้อมให้ถึงถึกท่าข้าม
ข้ามทุกขีดจำกัดความแรง สู่ความเร้าใจที่เหนือกว่า
All new CBR 300R.